Barber pole คืออะไรทำไมต้องอยู่หน้าร้านตัดผม ภาพ ประกอบเนื้อหา Barber pole ร้านตัดผมคืออะไรทำไมต้องอยู่หน้าร้านตัดผม เวลาไปร้านตัดผมทีไรเรามักจะได้เห็นสิ่งของอย่างหนึ่ง ที่ติดไว้อยู่หน้าร้านมีสีแดงขาวน้ำเงินหมุนไปมาพร้อมกับแสงไฟที่สาดส่องให้คนอยากเข้าไปใช้บริการ หลายคนอาจจะคิดว่ามันคือของตกแต่งที่เอาไว้ให้คนเห็นร้านได้ง่ายขึ้น เรียกลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการ แต่ที่จริงแล้ว Barber pole มีความสำคัญมากกว่านั้น ก่อนจะกลายมาเป็น Barber pole ที่เราเห็นในปัจจุบันที่จริงแล้วเจ้าสิ่งนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเสาที่อยู่ในร้านทำผม ภาพ ประกอบเนื้อหา Barber pole ร้านตัดผม ในอดีตช่างตัดผมสามารถทำฟันหรือผ่าตัดเหมือนกับทันตแพทย์หรือศัลยแพทย์ได้ รวมถึงการเจาะเลือดออก ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่างทำผมให้บริการ สมัยก่อนเชื่อว่าการเจาะเลือดออก ถือเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้คนที่เจ็บป่วยหายจากโรคภัย เดิมทีพระและนักบวชจะเป็นผู้ทำการรักษานี้เป็นหลัก จนเข้าคศ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม คริสตจักรมีคำสั่งให้พวกเขาเลิกเจาะเลือดออกให้ผู้อื่น การเจาะเลือดเพื่อรักษาจึงกลายมาเป็นหน้าที่ของช่างตัดผมโดยปริยาย เหล่าช่างทำผมจะให้บริการกับกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีเงินนัก เมื่อพวกเขาเข้ามาในร้านช่างก็จะให้พวกเขาใช้มือบีบที่เสาเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด โดยเสาต้นนั้นจะมีผ้าสำหรับการเจาะเลือดผืนหนึ่งเอาไว้เช็ดเลือดจนมีสีแดง ส่วนอีกผืนหนึ่งที่มีสีขาวสะอาดเอาไว้พันแผลหลังจบบริการ เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้เสาที่มีผ้าสีขาวและแดงเป็นภาพจำของร้านทำผมในอดีต ก่อนที่ต่อมาจะเริ่มทำเป็นเสาแต้มด้วยสีขาวและแดงแทน จากนั้นก็มี Barber pole ที่มีสีน้ำเงินเพิ่มเข้ามาเชื่อกันว่าชาวอเมริกันใส่เข้าไปเพื่อสื่อถึงความเป็นชาติ ทว่าก็มีอยู่จำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าสีน้ำเงินคือเส้นเลือดดำ ภาพ Barber pole ที่เซาท์แคโรไลนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อย่างไรก็ตามในช่วงคศ หนึ่งพันห้าร้อย ช่างทำผมที่อังกฤษก็ไม่สามารถผ่าตัดได้ และช่างตัดผมก็สามารถทำอาชีพเหมือนกับศัลยแพทย์ได้ถึงช่วงปลายคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เท่านั้น ส่วนการเจาะเลือดเพื่อรักษาก็เริ่มลดความนิยมลงไป ในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า หลงเหลือไว้เพียงเพื่อรักษาบางอาการที่จำเป็นต้องทำเท่านั้น Barber pole ที่เคยหมายถึงการเจาะเลือดออกเพื่อรักษา จึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ที่ติดไว้หน้าร้าน เพื่อบ่งบอกว่าเป็นร้านทำผมที่เห็นในปัจจุบัน